ในบรรดาคำสั่งทั้งหมดในอัลกุรอานนี่คือคำสั่งใช้แรกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์คือคำสั่งที่ว่าอิกเราะห์ผมอยากที่จะให้เราเอาใจใส่กับคำสั่งนี้มากๆเพราะในคำสั่งอัลกุรอานเนี่ยนี่เป็นคำสั่งแรกพี่น้องดูว่าถ้าคำสั่งแรกมันย่อมบอกถึงความสำคัญอย่างยิ่งและเป็นสิ่งที่เราต้องเอาใจใส่เป็นอันดับแรกๆเพราะอะไรเพราะมีคำสั่งในอัลกุรอานเนี่ยอะกีมุสศอลาวะอาตุซซะกาจงดำรงละหมาดจงจ่ายซะกาตกุติบะอะลัยกุมุสซิยามการถือศีลอดนะครับยาวะลิลลาฮิอะลันนาซิฮิจญุลบัยต์ให้ทำฮัจญ์มีคำสั่งต่างๆให้อิสติฆฟาร์เตาบะฮ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคำสั่งมาหลังจากคำสั่งอิกเราะห์หมายความว่านี่คือคำสั่งแรกที่จำเป็นจะต้องเราต้องนำน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมนำมาปฏิบัติในชีวิตของเราเพราะเป็นคำสั่งที่มาจากพระผู้เป็นเจ้าที่ปรารถนาดีกับมนุษยชาติโดยเฉพาะในยุคสุดท้ายพี่น้องลองดูว่าคำสั่งนี้เนี่ยมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ท่านนบีปลีกตัวไปที่ถ้ำฮิรอแล้วก็ไปอิบาดะห์ตามแนวทางของนบีอิบราฮิมอะลัยฮิสสลามท่านนบีไม่รู้มาก่อนว่าสิ่งที่ท่านถูกใช้ให้อ่านเนี่ยเป็นอัลกุรอานไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าคนที่มาหาท่านนบีคือญิบรีลไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าท่านถูกแต่งตั้งให้เป็นนบีแล้วไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าคืออะไรทั้งเสร็จไม่รู้แต่อ่านในขณะที่ท่านนบีเองบอกกับญิบรีลไปว่ามาอานะบิกอริอินญิบรีลมาบอกกับท่านนบีในหะดีษบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีบอกว่าอิกเราะห์มาอานะบิกอริอินฉันอ่านไม่ออกแต่กระนั้นก็ตามญิบรีลกอดท่านนบีแล้วก็ปล่อยแล้วก็บอกอิกเราะห์ในครั้งที่สองสามครั้งบอกแบบนี้แสดงว่าไม่มีข้ออ้างในการที่จะไม่อ่านไม่เป็นนักอ่านเพราะการอ่านคือกุญแจดอกแรกสำคัญสำหรับการเปิดโลกทัศน์การเปิด mindset ต่างๆให้เราเข้าใจชีวิตทั้งในดุนยาและก็ในอาคิเราะห์เราต้องการที่จะเป็นผู้ประสบความสำเร็จในดุนยาอะลัยกุมบิลกิรออะห์จำเป็นต้องอ่านเราต้องการเป็นผู้ประสบความสำเร็จในเรื่องอาคิเราะห์อะลัยกุมบิลกิรออะห์จำเป็นต้องอ่านแต่อ่านอะไรในอัลกุรอานอายะห์5อายะห์อิกเราะห์บิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักอ่านด้วยกับพระนามของพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงสร้างหมายถึงว่าอัลลอฮ์ไม่ได้บอกอ่านคำว่าอ่านเนี่ยเป็นคำสกรรมกริยาหรือเขาเรียกฟิอลุนมุตะอัดดีคำกริยาที่ต้องการกรรมแต่ในอายะนี้ไม่ได้บอกว่ากรรมของคำเนี่ยคืออะไรหมายถึงให้อ่านอะไรอัลลอฮ์ไม่ได้บอกแต่บอกวิธีการอ่านคืออ่านด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ผู้ทรงสร้างอิกเราะห์บิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักด้วยพระนามของพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงสร้างดังนั้นเราอ่านอะไรก็ตามนี่คือคำสั่งของอัลกุรอานแต่อ่านด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ดังนั้นเนี่ยเราอ่านทุกอย่างแต่อ่านด้วยกับพระนามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทีนี้เคล็ดลับอันที่สองใน5อายะแรกที่เราประทานมาให้กับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลายคนอาจจะไม่ทราบว่าคำสั่งใน5อายะนี้มีคำว่าอิกเราะห์2ครั้งอิกเราะห์แรกก็คือบิสมิร็อบบิกัลลซีคอลักด้วยกับพระนามของพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงสร้างแต่มีอีกอิกเราะห์หนึ่งก็คืออิกเราะห์วะร็อบบุกัลอัครอมจงอ่านและพระเจ้าของเจ้านั้นเป็นผู้ใจบุญยิ่ง อ่านแรกคำสั่งใช้แรกกับคำสั่งใช้ที่สองเนี่ยอยู่ใน5อายะนะ5อายะแรกของสุเราะห์อัลอาลักคือสุเราะห์อิกเราะห์คนละการอ่านหมายถึงว่าอัลลอฮ์กล่าวซ้ำสองครั้งไม่ได้เป็นการกล่าวซ้ำแบบพร่ำเพรื่อแน่นอนแต่อิกเราะห์ก็แรกก็คือด้วยกับพระนามของพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงสร้างผูกพันกับการสร้างของอัลลอฮ์แต่อันที่สองคือวะร็อบบุกัลอักรอมพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงใจบุญหมายถึงผูกพันกับการใจบุญของอัลลอฮ์เพราะเรายิ่งอ่านแล้วเรายิ่งพบว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ใจบุญในขณะเดียวกันพี่น้องดูวะร็อบบุกัลอักรอมพระเจ้าของเจ้าเป็นผู้ใจบุญยิ่งและอัลลอฮ์บอกต่อไปอัลลซีอัลละมะบิลกอลัมอัลลอฮ์ใจบุญในด้านต่างๆโดยเฉพาะลักษณะของอัลอัครอมผู้ใจบุญยิ่งก็คืออัลลซีอัลละมะบิลกอลัมคือผู้สอนผ่านปากกาสอนผ่านปากกาหมายความว่าความรู้ที่เราได้รับมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ความรู้ต่างๆเป็นร่วมในความรู้ของอัลลอฮ์และวิธีการที่อัลลอฮ์ได้เก็บความรู้ต่างๆมาให้กับเราจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เป็นความรู้ที่มนุษย์ค้นหานี่แหละแต่ผ่านการจดบันทึกดังนั้นนี่คือการอ่านสุดยอดมากๆเรื่องนี้พี่น้องแม้แต่ AI นะพี่น้องให้ AI generate ข้อมูลเนี่ยโอ้โหผมใช้ AI ใช้เป็นประจำเนี่ยทุกวันเนี่ยผมใช้นะแต่มีหลายข้อมูล AI มันยังไม่ใช่มันเป็นข้อมูลที่ต้องผ่านการกลั่นกรองการอ่านของมนุษย์ผู้มีความเชี่ยวชาญ AI มันช่วยชีวิตของเราเนี่ยอย่างมากยุคปัจจุบันแต่ไม่มีอะไรมาทดแทนการอ่านความรู้ที่มนุษย์เก็บจากรุ่นสู่รุ่นมาได้แม้ AI จะมีความรู้แต่ AI ก็เอาความรู้จากคลังความรู้ของมนุษย์ที่มีอยู่ในโลกนี้มาแล้วก็มาเจเนเรตใหม่แต่หลายครั้งมันก็ยังผิดพลาดจำนวนมากมหาศาลประเด็นอยู่ตรงที่ว่าเรายังคงถูกเก็บรักษาความรู้ผ่านปากกาการเขียนจดบันทึกของมนุษย์จากรุ่นสู่รุ่นทั้งความรู้ทั่วไปศาสตร์ทั่วไปและความรู้ศาสนาพี่น้องอาจจะไม่ทราบว่าจริงๆแล้วอัลกุรอานที่ถูกเก็บมาจนกระทั่งถึงทุกวันนี้คัมภีร์ก่อนก่อนอัลกุรอานเนี่ยอย่างคัมภีร์อินญีลมาหลังจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประมาณ500ปีและในสมัยนบีอีซาหรือพระเยซูเนี่ยถูกบันทึกหลังจากนั้นในระยะเวลาประมาณ 200-300 ปีหมายถึงว่ายุคแห่งการจดบันทึกเนี่ยหลังจากคัมภีร์อินญีลถูกประทานลงมาให้กับนบีอีซาประมาณ 200-300 ปีนั่นก็คือคัมภีร์ก่อนๆอัลลอฮ์ไม่ได้ให้ระบบของโลกนี้มีความพร้อมในการที่ถูกจดบันทึกแม้คัมภีร์เล่มสุดท้ายก่อนที่อัลกุรอานจะมาถูกจดบันทึก 200-300 ปีอันนี้ไม่ใช่มุสลิมพูดอย่างเดียวก็ชาวพี่น้องชาวคริสต์ก็พูดเช่นเดียวกันหมายถึงว่าเราเชื่อว่าคัมภีร์อินญีลมาจากพระเจ้าเช่นเดียวกันเหมือนกับที่คัมภีร์อัลกุรอานมาแต่ในยุคก่อนหน้านี้ยังไม่ได้มีระบบเพียบพร้อมที่จะจดบันทึกคัมภีร์จากพระผู้เป็นเจ้ายกเว้นอัลกุรอานเท่านั้นที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมระบบดังนั้นคำที่บอกว่าอิกเราะวะร็อบบุกัลอัครอมจงอ่านและพระเจ้าของเจ้าเป็นผู้ใจบุญยิ่งอัลลซีอัลละมะบิลกอลัมผู้สอนมนุษย์ในการจดบันทึกด้วยกับปากกาความรู้ต่างๆจากอัลลอฮ์โดยเฉพาะความรู้จากอัลกุรอานที่ ถูกเก็บมาเป็นที่เรียบร้อยในยุคสุดท้าย และเป็นคัมภีร์เล่มเดียวที่สามารถจะจดบันทึกตั้งแต่คำแรกจนคำสุดท้าย โดยที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงยันกระทั่งทุกวันนี้ และจะเรื่อยไปจนถึงวันสิ้นโลก นี่คือการอ่านอีกแบบหนึ่ง คือการอ่านโดยมี mindset ว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ใจบุญ และเรารู้ที่มาของการเก็บบันทึกข้อมูลว่ามาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลทางด้านโลกนี้ก็ผ่านการจดบันทึกด้วยกับปากกา หรือจะเป็นข้อมูลเรื่องราวของศาสนาก็ผ่านการจดบันทึกด้วยกับปากกา โดยเฉพาะอัลกุรอานที่ถูกเก็บมาด้วยกับปากกายุคสมัยที่อัลลอฮ์ให้คัมภีร์เล่มเดียวที่สามารถจะถูกเก็บบันทึกได้ และขณะเดียวกันสุดท้ายผมจะฝากกับพี่น้องในคลิปนี้เกี่ยวกับการอ่านนะ นั่นก็คือเมื่อเราทราบว่าอัลลอฮ์เป็นอัลอัครอมผู้ใจบุญสอนมนุษย์ด้วยกับปากกา สอนความรู้ด้วยกับปากกาแล้ว เรานอกจากอ่านเป็นผู้เสพแล้ว ต้องเป็นผู้สื่อสารนำเสนอข้อมูลที่ดีๆ หลังจากการอ่านผลิตเป็นคอนเทนต์ที่ดีๆ ให้กับสังคม ได้รับปัญญา ได้รับองค์ความรู้ จะเป็นความรู้ใดก็ตามที่เกิดประโยชน์กับมนุษย์ เพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นหน้าที่ของเรา และนี่เป็นแนวทางของ Baan Muslim ที่ได้ผลิตคอนเทนต์ต่างๆ ออกมา โดยเฉพาะหนังสือหรือว่าคอร์สเรียนออนไลน์ต่างๆ ก็ตาม เราผลิตมาเพื่อที่จะตอบสนองดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่สนับสนุนให้อ่าน اقرأ باسم ربك الذي خلق اقرأ وربك الأكرم และใครไม่รู้จะเริ่มต้นการอ่านอย่างไร พี่น้องลองติดต่อมาที่ Baan Muslim ได้ เรามีหนังสือต่างๆ มากมายที่โครงสร้างหลักก็คือหนังสือที่อธิบายเนื้อหาจากอัลกุรอานด้วยกับภาษาร่วมสมัย แล้วก็รุกนอิสลาม 5 ประการ หรือพี่น้องจะไปดูหนังสือในตลาดมุสลิมทั่วไป หรือหนังสือตามห้างร้านต่างๆ ทั้งหมดเลยนะ เราสามารถจะอ่านหนังสือได้เป็นประโยชน์ทั้งสิ้น แต่เรามีวิธีการอ่าน 2 ประการ หนึ่ง เราอ่านด้วยกับพระนามของพระเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะอ่านอะไรก็ตาม และสองคือการอ่านพร้อมตระหนักว่าอัลลอฮ์เป็นผู้ใจบุญยิ่ง และเราเองเป็นผู้ที่จะใจบุญด้วยการนำเสนอคอนเทนต์หลังจากที่เราอ่านมาแล้ว เราประมวลผล แล้วก็นำเสนอคอนเทนต์ต่อให้กับสาธารณชนได้รับประโยชน์ และนี่คือเคล็ดลับการอ่านที่ถูกกล่าวถึงในอัลกุรอาน ฝากแชร์คลิปนี้ต่อไปเลยครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์